สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ขีดเส้นใต้วันนี้ ท้าบิ๊กตู่ไม่ลาออก เตรียมยกระดับการชุมนุม จากกรณีกลุ่มคณะราษฎร หกสาม ได้รวมตัวทำกิจกรรม นอนแคมป์ไม่นอนคุก บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ถนนงามวงวาน แขวงลาดยาว เขตจตุจักร กทม จากนั้นได้ปิดถนนงามวงวานบริเวณหน้าเรือนจำ พร้อมเรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ที่ถูกจับกุมจากการชุมนุม โดยล่าสุดเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม นางสาวภัสราวลี ธนกิจวิบูลย์ผลหรือน้องไมค์ หนึ่งในแกนนำเยาวชนปลดแอก พร้อมด้วย นายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือไผ่ดาวดิน นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย และแกนนำกลุ่มคณะราษฎรอีสานได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกิจกรรม นอนแคมป์ไม่นอนคุก ปักหลักพักค้างที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ เพื่อเรียกร้องให้ปล่อยตัวกลุ่มแกนนำมวลชนคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ยังถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ โดยนางสาวภัสราวลีกล่าวว่าค่อนข้างเป็นห่วงสวัสดิภาพของเพื่อนแกนนำที่ยังถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำ การจับกุมตัวแกนนำหรือนักเคลื่อนไหวทางการเมืองต่างๆ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เพราะที่ผ่านมาการจับกุมแกนนำต่างๆ มักเป็นการใช้อำนาจทางกฎหมายในทางที่ไม่ชอบ อีกทั้งสิ่งต่างๆที่พวกเราพยายามเรียกร้องนั้นก็เพื่ออยากให้สังคมดีขึ้น และต้องการให้ประชาชนได้มีรัฐบาลที่ทำหน้าที่เพื่อพวกเขาอย่างแท้จริง ส่วนเหตุผลที่ทำให้ประชาชนออกมาชุมนุมลงถนนมากในช่วงนี้ นั่นเป็นเพราะรัฐบาลที่ทำให้ประชาชนต้องลงถนน และทุกครั้งที่มีการใช้ความรุนแรงกับประชาชน เพื่อสลายการชุมนุม ที่ผ่านๆมายืนยันว่าประชาชนไม่ใช่เป็นผู้เริ่ม และไม่เคยมีความต้องการที่จะให้เกิดความรุนแรงขึ้น เพราะเราชุมนุมโดยสันติวิธี ส่วนการชุมนุมในวันนี้ก็เพื่อแสดงจุดยืน เรียกร้องให้มีการปล่อยตัวแกนนำที่เหลือ สุดท้ายนี้อยากฝากไปถึงรัฐบาลว่า ท่าทีของกลุ่มผู้ชุมนุมหลังจากนี้จะเป็นเช่นไร ทุกสิ่งอย่างขึ้นอยู่กับท่าทีของรัฐบาล ด้านนายจตุพัฒน์กล่าวว่ายังคงยืนยันในข้อเรียกร้องเดิมคือ การให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีลาออกเนื่องจากปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ล้วนมีต้นเหตุมาจากพลเอกประยุทธ์เพราะที่ผ่านมารัฐบาลไม่เคยรับฟังเสียงของพวกเราเราเพียงแค่ต้องการรัฐธรรมนูญใหม่ที่มาจากประชาชน ไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่เขียนขึ้นเพื่อพวกพ้องตัวเองซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ควรกระทำอย่างไรก็ตามสำหรับข้อเรียกร้องล่าสุดที่มวลชนยื่นให้ไปนั้นหากครบกำหนดสามวันในการพิจารณาแล้วทางพลเอกประยุทธ์ยังไม่ยอมลาออกจากตำแหน่งยืนยันว่าการชุมนุมจะมีการยกระดับเพิ่มขึ้นและจะพยายามเคลื่อนไหวต่อสู้ทุกวิถีทางแม้ในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้จะมีการประชุมสภาสมัยวิสามัญขึ้นก็ตามแต่ก็ยังคงยืนยันตามเดิมว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมหากพลเอกประยุทธ์ไม่ยอมลาออกจะยกระดับการชุมนุมอย่างแน่นอนเพราะการประชุมดังกล่าวเป็นเรื่องของผู้แทนที่ทำหน้าที่ในสภาไม่เกี่ยวกับพวกตนที่เคลื่อนไหวในส่วนของประชาชนทุกวันนี้กฎหมายไม่ยุติธรรมอีกทั้งที่ผ่านมารัฐยังคงใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหากับประชาชนในวันที่ตนถูกจับกุมก็ยังถูกเจ้าหน้าที่ทำร้ายร่างกายด้วยการตบบ้องหูทุบตี โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นตำรวจชั่วๆจับกุมทำร้ายไม่สมควรใส่เครื่องแบบตำรวจไปเป็นโจรเถอะครับเลวสุดๆยุบไปเลยโรงเรียนตำรวจโรงเรียนทหารถ้าสอนคนแบบนี้ออกมา สู้ๆไอ้น้องเอ็งใจมันได้เอาใจพี่ไปเลยเป็นกำลังใจให้เสมอบอกให้เจ้าหน้าที่ไปจัดการกับพวกที่ตีเด็กในมอรามด้วยตำรวจอะไรวะเนี่ยทุกคนรู้โลกรู้ยศบุญบาทที่ได้มาก็จับเด็กเตะหมาละว่ามันภูมิใจตรงไหนยาบ้าก็เกลื่อนด่านก็เยอะที่เจ็บใจที่สุดคนทำร้ายนักศึกษามันยังไม่ดำเนินการเลยแม้นายสั่งสั่งอะไรของมัน ก็อยากจะถามว่าที่จับกุมแกนนำจับในข้อหาอะไรเพราะพรกที่รัฐบาลประกาศก็ไม่ชอบด้วยพฤติกรรมที่เลวทรามนึกจะใช้ก็ประกาศแต่พอรัฐบาลจะจัดม็อบเสื้อเหลืองมาก่อกวนก็ประกาศยกเลิกพรกเพื่อให้พรรคพวกตัวเองทำชั่วได้อย่างไม่ฝ่าฝืนกฎหมายพรกโท ไอชาติชั่วโดนแล้ว ห้าสิบเจ็ด องค์กรเด็กสังคมออกแถลงการณ์จี้รัฐบาลหยุดคุกคามเยาวชนวอนเลิกอ้างสถาบันกลั่นแกล้งเด็ก จากกรณีที่มีการจับกุมคุมขังผู้เห็นต่างและผู้เคลื่อนไหวทางการเมืองจำนวนมากในห้วงเวลาที่ผ่านมาโดยล่าสุดเป็นกรณีของนายสุรนาถ แป้นประเสริฐผู้ประสานงานเครือข่ายเยาวชนลดปัจจัยเสี่ยงหรือ Active Youth หนึ่งในแกนนำเครือข่ายที่ทำงานรณรงค์ด้านเด็กและเยาวชนในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบ ที่ถูกจับกุมเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบสาม ในขณะกำลังจะเดินทางเข้ามอบตัวที่สน.ดุสิต ซึ่งปัจจุบันนายสุรนาถแป้นประเสริฐ ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เครือข่าย องค์กรด้านเด็ก เยาวชนและคนทำงานภาคสังคม ได้ออกแถลงการณ์ขอแสดงจุดยืน และมีข้อเรียกร้องต่อรัฐบาลและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้ หนึ่ง ขอให้รัฐบาลปล่อยตัวเด็ก เยาวชน และประชาชนทุกคนที่ถูกจับกุม คุมขังไปก่อนหน้านี้โดยไม่มีเงื่อนไข และขอให้ยุติการกวาดล้างจับกุมคุมขัง เด็กเยาวชนและประชาชนทุกคน ที่แสดงออกทางการเมืองตามสิทธิและเสรีภาพอันพึงมี สอง ขอสนับสนุนให้ใช้เวที รัฐสภาในการแก้ไขปัญหาทางการเมืองในขณะนี้ และขอเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออก ให้มีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ เพื่อเร่งเดินหน้า แก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาจาก การมีส่วนร่วมของประชาชนให้มากที่สุด แก้ปัญหาที่สั่งสมมาจากรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันโดยเร็วที่สุด สาม ในฐานะองค์กรที่ทำงานใกล้ชิดกับหนึ่งในผู้ถูกจับกุม เครือข่ายขอยืนยันว่านายสุรนาถแป้นประเสริฐ เป็นแกนนำเยาวชนที่มุ่งมั่นตั้งใจ ทำงานสร้างการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในประเด็นเด็กและเยาวชนอย่างจริงจัง และต่อเนื่อง เครือข่ายเชื่อมั่นว่านายสุรนาถไม่มีพฤติกรรมตามที่ถูกกล่าวหาและแม้แต่ในอดีตก็ไม่เคยมีสัญญาณให้เห็น ตลอดจนไม่มีพฤติกรรมหลบหนีเพราะได้ประสานการเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้แล้ว แต่ยังมาถูกตามจับกุมระหว่างเดินทางไปมอบตัว อย่างไรก็ตาม ขอให้การดำเนินคดีในครั้งนี้ของนายสุรนาถรวมไปถึงเพื่อนที่ถูกจับกุมเป็นไปตามหลักสากล โปร่งใสเปิดโอกาสให้ประกันตัวและต่อสู้ตามข้อเท็จจริง ไม่ใช่การตั้งธงกลั่นแกล้ง หรือกระทำการเพื่อตอบสนองประโยชน์ในทางการเมืองโดยใช้ประเด็นเกี่ยวกับสถาบันมาเป็นเครื่องมือกระทำต่อเด็ก เยาวชนและประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดและมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี